คุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะห้ามพลาดเด็ดขาดนะฮะหลายๆคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะครับต้องฟังให้ดีนะครับผมเองเนี่ยเป็นมาแล้วอาการเนี่ยมาหมดนะฮะท้องอืดจุกเสียดแน่นเฟ้อมีลมเยอะขับถ่ายยากแสบร้อนบริเวณหน้าอกกลืนอาหารลำบากนะฮะแล้วก็มันเหมือนกับมีก้อนข้าวเหนียวเลยไม่รู้ติดอยู่ที่คอตรงนี้นี่ตรงนี้นะฮะหลังจากนั้นผมเองเนี่ยก็หันมาใส่ใจตัวเองนะครับกินอาหารหลากหลายครบ5หมู่พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายนะครับที่สำคัญผมเองเนี่ยมีตัวช่วยนะตัวช่วยนั้นผมบอกเลยมันคือ GRD คุณเอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่มครับถ้าเราไม่จัดการให้ถูกต้องนะมีแต่เรื้อรังมากขึ้นต้นเหตุ3เรื่องด้วยกันครับเรื่องที่1ก็คือเรื่องของระบบย่อยอาหารยิ่งถ้าเราทานอาหารและระบบย่อยไม่ดีครับลมจะยิ่งเยอะครับพี่นะครับก็ตีขึ้นมาอันที่2ครับเรื่องของระบบขับถ่ายถ้าเราท้องผูกถ่ายไม่สุดลำไส้แปรปรวนนะครับลมก็จะยิ่งเกิดครับยิ่งไปตี
ครับ ก็จะเป็นแก๊สมันก็จะยิ่งดันเอากรดเนี่ยขึ้นมาอีก
ใช่ครับ
มากัดนี่ตรงนี้เราแสบร้อนหมดอ่ะ
ถูกต้องครับยิ่งหนักเลยนะครับอันที่3ครับสุดท้ายเลยคือเรื่องของความเครียดถ้าเราจัดการเรื่องของอารมณ์ความเครียดคิดมากย้ำคิดย้ำทำไม่ได้นะทั้งหมดที่พูดมาจะยิ่งรุนแรงขึ้นนะครับ
ฮะ แล้วต้องทำยังไง
จึงเป็นที่มาของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ Hashi GRD ครับเราพัฒนาจนมั่นใจมากๆว่าสามารถจัดการได้จริงๆครับไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากโสมไซบีเรียขิงผักใบเขียว L-เมทไทโอนีนเปปเปอร์มินต์ spearmint และสุดท้ายครับน้ำมันดอกทานตะวันครับจากสารสกัดเหล่านี้นะครับจะเข้าไปฟื้นฟูระบบการทำงานของกระเพาะอาหารให้ดีขึ้นครับ
แค่นั้นเองง่ายๆหลักของมันโหบางทีมันเลอไม่ออกผายลมไม่ออกก็เนี่ย GRD
ครับผม
ง่ายๆแค่นั้นเอง
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตกินก่อนเม็ดนึงเลยคือผมบอกผู้ชมเลยผมเองเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์แบบนี้นะ GRD อย่างนี้นะฮะเวลากินก็คุณก็ฉีกอ่ะ นี่แค่นี้ฮะ ใครอยากที่จะสบายท้องหน่อยนะครับก็อย่าลืมฮาชินะฮะเราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ